เป็นการขึ้นบอลลูนที่ไม่เหมือนที่ไหนในโลกเลย
เจอยีราฟจริงๆครับ
Real giraffe
เจอยีราฟจริงๆ
ยีราฟพูดจริงๆใช่ไหมอ่ะกล้องอ่ะ
มองไปเหมือนหมาเลยตัวเล็กนิดเดียว ทำไมอ่ะ
กลัว ไม่เอา Let's go.
ว้ายเฮ้ยเอียนเลยตอนนี้พุช
โอ้ เอ้ย
รอตะเข้
โอ้โห ชุด ไม่เคยได้ระวังอย่างเสียปะจระเข้
เนี่ยลูกค้า
ไม่เอาอย่ามาใกล้ไอ้สิไอ้ก็เสียวไม่เอานี่เขาเลือกเพศของเจ้าจระเข้ได้ด้วย
เลือกเพศได้ด้วยเฮ้ยมันไม่มีหางอ่ะ
ใช่
เกิดเป็นจระเข้ฟาดหางไม่ได้นี่มันน่าสงสารมากนะ
ใช่